ครับผมจะสาธิตวิธีการเปิดนะครับ แกะตัวนี้นะครับ ออกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมได้โช้คมา กำลังจะเปลี่ยนโช้คเลยมันต้องถอด ชุดนี้ออกนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องถอดน็อตออกสองตัวก่อน ตัวนี้มันถอดออกไม่ได้นะครับ ตัวเนี้ย ต้องถอดออกมาทั้งชิ้นเลยนะครับ ถึงจะถอดออกได้ เพราะมันมีน็อตยึดอยู่ เสร็จแล้วนะครับ ถอดน็อตตัวนี้เสร็จแล้วสองตัว ครับ ก็เอามือนี่แหละครับ ดึงเลยครับ ดึง ดึงขอบ จับแค่ตรงพลาสติกนะครับ ดึงแรงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวแตก ค่อยๆไล่ไปนะครับ เห็นไหมครับ หลุดแล้วอย่างง่ายดาย ไม่มีแตกหักนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ที่สงสัยกันนะครับ ว่าถอดยังไง ถอดยังไงใน สองพันสิบแปด นะครับ มีน็อตยึดนะครับ ถ้าจะถอดต้องถอดจากข้างในเท่านั้นนะครับ ก็คือต้องถอดตัวนี้ออกมาก่อน นะครับ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าจะถอดตัว มือจับนะครับ เราก็จะถอดน็อตพวกนี้ออกนะครับ ซึ่งก็มีหลายตัวอยู่ ครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการถอดเหล็กกันตกนะครับ ใช้นะครับไขควง ปากแฉกนะครับ ไขสองจุดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ไขเลย แล้วก็จุดนี้ ต่อไปก็จะมีน็อตเบอร์สิบสองนะครับ สี่ตัวครับ เราต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ถอนน็อตออกหมดทั้งสี่ตัวแล้ว ทีนี้ก็ยกออกได้เลยครับ ก็จะได้อย่างนี้ นะครับ เรียบร้อย ครับ ต่อไปจะเป็นการถอด U-Box นะครับ ก็จะมีน็อตนะครับ นี่มีเบอร์สิบนะครับ เป็นใช้ตัว T เบอร์สิบถอด สามตัวหลักๆนะครับ ค่อยๆถอดไปนะครับ นี่ก็เป็นการถอด U-Box ครั้งแรกนะครับ ก็ ลองลองดูนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ถอดออกหมดแล้วนะครับ สามตัว ทีนี้มันจะมีพุกนะครับ มีพุกอีกสองจุดนะครับ มีตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลงไป กดแล้วดึงออกมา เป็นพุกแบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน กดแล้วดึงออกมานะครับ แล้วก็มีน็อตยึดตรงนี้นะครับ ด้านนอก ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ไล่น็อตตรงนี้ก็เป็นปากแฉกทั่วไปนะครับ นี่ครับผมแล้วมันก็จะมีน็อตในนี้อีกนะครับ ก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ อยู่ด้านข้างนี้นะครับ ด้านข้างนี้ ครับหลังจากที่เราถอดน็อตข้างแบตตรงนี้นะครับสองตัวเป็นเบอร์สิบออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลองยก U-Box ออกกันนะครับ ครับมันก็จะมีตรงนี้ ยกออกนิดนึง สังเกตได้ว่ามัน มันเริ่มหลุดออกมาจากกันได้แล้วนะครับอาจจะต้องใช้มือสองมือช่วยนะครับ ขอวางแป๊บ นี่นะครับ หลุดแล้วนะครับ ทั้งเบาะทั้งอะไรก็หลุดหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะยกออกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะครับแป๊บนึง เรียบร้อยนะครับถอดก็ได้อย่างนี้ลืมบอกไปนิดนึงนะครับว่า อย่าลืมถอดสายรัดแบตนะครับ มันรัดติดกับตัว U-Box อยู่ไม่งั้นจะถอดยากนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมก็จะถอดโช้คแล้วนะครับยังไงมาแนะนำให้ดูอีกทีครับ